สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา สองสาวก็ถือหมอมาเลยบาทนี่ยกหมอมาเลย พอน้องดีก็เรียบร้อย มาฉีดอันหมูให้ น้องอาชากำลังถือติ๊บเขาลงมาอ้าว มากินอยู่กระท่อมน้อยได้มือนี่กระท่อมน้อยเขาคือคลักได้มือนี่เด้อ คึกครื้นอย่าพาวอย่าพาวลูกอย่าพาวปกนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงก่อนลูก
นั่งลงก่อน
โอ้ยมาเลยมา เส ไม่
เรียบร้อยบ่พอน้องลีด
เออแล้วล่ะ
เอาบ่แกงหน่อไม้เอาแกงหน่อไม้
หมดไลฟ์กับมันนี้
สวัสดีครับ
สบายดีป่าลุ
สบายดีพี่น้อง
ง
สวัสดีครับผม
ป้อนน้องหน่อยไหมปลาปองน่ะ
สบายดีป่าลุง
ลุง
แล้วคือมือสูบบ่
มึงสูบมั้ง
มือบ่ดำ
บ่
นี่ไป
มือบริดำ
เงยสูบ
งานสูบมันไปขับมือมันบ่
บางสูบ
เอาออกได้พามันนะ
มาจิบมาจิบมาสั่นเลย มือไป นั่นคือมือสูบบ่
มันเอาชื่อออกเลยบอก เอาไปเอาทุกอย่างก่อนค่ะ ทุกอย่างก่อน
แฉะเบิดแหละโอ้
ตักแบ่งพอน้องดิ
คือเบิดไปแท้ สบายดีป่าลุง
จะทำอะไรเนาะ จะกินยังเลย
เขาเลยป้อนนี่คำนี้ใหญ่โลดเป็นไงไว้
เอาอันทงยางมาจกขาวให้เล่าโลกก็ได้ จากปั้นประเด็นเมื่อจะเมื่ออื่นจะไปเอา
อืม
เพื่อไปเอาข้าวสารเผื่อจะไปหมาอู้ เนี่ยอะไรจะได้กิน
อืม
กินข้าว
เอาแล้วมาวนคุยแล้ว
ในตู้ผมมียังบ่ในตู้นะ
มีอะไรป่ามันไปปิ้ง
บ่และตัวเห็ดแล้วนะเรือมันเรือมันยัง
นี่นะ
ยัง
ผมพอกสมพักได้สะ
เออสมพัก
มีพักกับมีอยู่
ไปยังเอาอยู่ว่าสมพัก
เอา
แบ่งให้ได้เนี่ย
ปิ้งไก่ จะเปิด
เนื้อเบิดแล้วเนย
เนี่ยละ
เบิดแล้วเลย
มด น้องถามว่ามด
เออจนถามกิน
มดเหรอ
เจ้า
กินมดหน่อยว่ะ
มดบ่
ให้เอาตอนให้น้องเนี่ยเห็นว่ากันอู้ยจำแต่นะ
น้องจะได้ถามเอาบ่ กูดอกให้ปนน้องก็เลย
กินอยู่สิ่งไก่
เอามาก่อนนะ
นี่นอกจากให้แม่สมพักบ่บัวบ่บ่ไปแล้ว
ปลาป๋องหั่นล่ะ กินไก่
เอา
กินแล้ว
ที่ตู้เย็นเลยเอาหน่อยแม่ไป
ไปป้าไปป้าแจวเลย
ไป
เอาไปเอา
อันนั้นให้เขาไปนะจังนะ กินหลายๆเด้อลูกเด้อปลาป๋องน่ะ
ตากล่อง
เอื้อยไป
มด
อยาก
เอา
ทำอยากกินยังปลาป๋อง
เอาตัวเนี่ยก็ได้ เอาตัวได้ก็ได้บ่ ตัวนี้ก็นุ่มคือกัน
นุ่มเบิดดีแหละเขานะ
ขาวนุ่มนะขาวขาวขาวได้พอหน่อย
โอ้
แซ่บเลยพ่อ
ยังกินโก้เท้าอยู่แล้ว
เป็นอะ
ให้อยู่ป่า
โอ้ยนกกระแต
เบิด กิน เออกิน
จุดให้หน้าสิ
คุณป้าแล้วผมใช่หน้า
ทุกคนบ่ไปดับ
จะบอกมาหอดเสียงเขาไปหมดเลย
เดี๋ยวแล้วเคยเจ้าเอง
แล้วมามันจะมาเผาเท่นี่วะเอาไปมาวนไก่น้องกับไฟเผา มันชามมันของมันไม่
โอ้ยเที่ยงฮะน่ะ
เอาตักใส่
ประจำได้กกมากระทันนะประจำไปจ้ะ
นี่จะจูดเนาะ
พี่จะบังกันนะพี่ไปยังทำหน่อย
ไป
เราใกล้นอนเลยนะ
เดี๋ยวพักให้ทงยางเด้อ
มันไปพักเอามีหู
เอาให้พ่อใหญ่เอาลูก เดี๋ยวในถุงนะ
กระปูมาทูนคนจะตื่น
เอาไหนเบิดจ้ะ
เอาให้พ่อใหญ่เอาให้ห้ำเข้านะ
นอนอยู่ไก่อยู่ปากงูน่ะ
ฮะ
เอาไก่มันตื่นคน
พ่อใหญ่เอาแม่ กับแกงหน่อไม้นะ
เออ
จับ
โอ้พระเอกน้อยจับให้
ขอบใจหลาย
เนี่ยมันหาเนี่ยทงยางเหรอวะน่ะ
พักบอก
เอาอีกบ่เขานะ
บอกพอแล้ว
กินผู้เดียวเนาะบ่พูดดอก
นี่กินเด้อ
นี่กิน
นี่ร่างข้างเลย
โอ้ยน้องนะน้องนะทราบบอกน้องเนย
เอ๊ะมา
เขาคุณบอก
แกงหน่อไม้สดจากก่อนนี่แล้ว
เจ๊
เออ
ดูดน้ำน้องใส่แล้วได้กิน
นะขอบใจหลาย
เจ๊อีกเลย
ล
โจ้ใช้ว่าโจ้วะคือเห็นโจ้นี่
ื มลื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 ม
โอ้ยเอื้อยก็มาแต่ว่าบ่ป้อนน้อง
พ่อใหญ่ทั่วอยู่ที่
ทั่วบ่หูชีด
ฮะ
ทั่วบ่ชีดน้องอันชีดคือปู่
พวกคุณรังก็ไม่
จิตโน
มาเริ่มเลยกินเลยได้แม่ตักใส่ให้
ดูพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้ขอโทษขออภัยกล่องสั่นๆ
ป้อนคนป้อนอีกมันน่ะจะมันบอกจะป้อนเอ้ยเอื้อยก็ได้
ปู่แม่ยายเราอยู่ในเรายังได้ยิน
จะป้อนอีกเลย
เปิดอีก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 เออเปิดอีก
เด้ ใช่สบายดีบ่ลุงแล้วบ่ลูก
เออเอาเข่าตัวนี้นะป้อนมันบ่หอน
อาเซียนไป กินรถนะชาเอ้ยเริ่มเลยกินรถ
กินกิน อาทิบเข่าเบิ่ง
นิ้วเข่าไปทางพี่ จกน้ำกันเฮา
กินไปได้ พอยังขึ้นไปหา
กินข้าวแรง
กินรถนะชากิน
กินข้าวแรง กินข้าวแรงได้นี่เด้อเว้ยกินข้าวฮ้อน
อืม
ข้าวฮ้อนได้นี่
กินกินปลาป้องก็กินแกงหน่อไม้ก็กินไหนเบิด
ป้อนบ่
เว้นแล้วทราบกิน
กินรถกิน
สมัครปลากระป๋อง ป้อนอีกมันว่ามันบอกให้ป้อน
มันทำอีก <laughs> โอ้ยลูกขนาดเป็นช่างแต่นางของหมอกอยู่
มันทำกิน คือเพิ่นนี่
สิ่งกัน
มีสิ่งใจน้ำบ่ กินบี้ให้เชียวน้ำปั่นให้เชียวกินน้ำลูก อยากบ่ กิน มันมากินปลาป้องอะไรกินสิ่งใจมาสอง ขาบไป
มันแข็งทำเลย
แล้วก็ตากิโล ผักขะแยงนี่ก็กินกับมันนี่ก็แซ่บเด้มันเคี่ยวเข้ากันดี เวลาเราเคี่ยวมันนะ
หาแถวดีจริงเหรอ
ป้อนอีกป้อนอีกป้อนอีก
นะ ป้อนอีกเลย
เออ
ป้อนอีกเลยนะ เฮ้ยลูกแซ่บ หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บบ่
โอ้คนหล่อคนเก่งอย่างนี้นี่
นี่ข่าวนำกันได้พี่น้องลืมหรือบ่ลืมได้
สบายดีเลยไหมครับ
อ้าว
สองรอบ
อีกแล้วบ่
แบบ กินน้ำมันเย็นจนหูจักแซ่บ
ฮึยอยได้จอกตัวขลัง ป้อนอีกบ่เอ้าป้อนอีกบ่ ป้อนอีก
กินข้าวน้ำกันเด้อ
อยาก มาทำอากาศเย็นเลยเด้อบัดนี้ขมุนใส่ขยาว
ถ้ามันห่อน
ร้อน ฮ้อนก็ฮ้อนได้ข่อยบ่ได้ฮ้อนข่อยหนาวข่อยต้องเชื่ออีกแล้วนี่ ยังหนาวอยู่
มื้อนี้เรียบร้อยเนาะนั่งมื้อนี้ อ้าวลุกเลย
ชอบเลย แล้ว
แม่
ถ้าผู้ชอบเลยเขาแบบ
เอาบ่ของฮ้อน
ทำได้ยังบ่สว่างละฮะยังตะเข้าได้แล้วไม่เร็วเลย เลย
จะไปง่วงไหนฮะ
น้ำไปบ่หำ
เขาได้แต่จับง่วง
มันอยู่บ้านมาหน่อย
ลูกแมงมุมนะ อืมทางหลอก บ่ให้ทางหลอกบายเฉย
ลูกแดงก็บ่ได้แห่เด้อ มักฝรั่งก็บ่ได้แห่
บ่ได้เขา
อีลูกซิ่งนะฮะ
ให้งัวเพิ่นแห่นี่ จับกับหอยจับ
เรื่องกับบ่ค่อยแฮเด้อ
เรื่องก็ยังให้บ้านแล้วบอกสักมุมน่ะเนาะยังไข่
เอาแม่ป้อนบ่
ตัวเดียวแล้วมันเสียจับยาก
อ้าว
ไปก็บ่ได้
โอ้ยขาวลายเด้ออยู่ดีไม่แห้งไงเป็นบ่าวเด้อใช้หน้าติดๆเด้อ ใช้หน้าซอยพอเด้อ
ด้วยเลยแม่
โอ้
<coughs> อาหาร ปลาแดก
บ่มีหยังหมดเลย
โอ้
ก็เลยหยักอยู่มีแต่อึดแนวกิน
ยบาย โอ้ไม่ได้เรากินแฮมโอ้
เอาค่ะ
ป้าดถูกมันนะ
ถ้าอยากผักก็กิน
เดี๋ยวพักจะเป็นง่อยอยู่บ่
ถูก เห็นแล้ว
ยังบวงเธอเด้
มีทั้งผัดกะเพราอีกป้าดถูกทำกินมื้อนี่อาหารหลายอย่างเลยมื้อนี้ อันนั้นก็แม่มา
แม่ก็
เป็นจังไสเขาบ่จะสุกไว
เออนะชาจะกินข้าวลูกเออนะชาจะกินข้าวมาห้ามมานั่งน้ำลาวขยาเด้อมานั่งในไอแม่นะชาก็จะกินข้าวมันอิ่ม
หอมกันหน่อยมาเลย
ไปพา มาห้ามขึ้นไปเล่นอยู่ในเฮือน เนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปบุญบ่มีบุญ
อืม
ฮะ
อืม
บ่มีมื้อนี้บ่มีบุญเบิดแล้วเบิดแล้ว
อืม
ไม่ใช่บุญจ้ะนะ
ถ้าไปบุญบ้านโมงเด้อ
มาบ่ได้ยินถึง
ไปบุญบ้านโมงเด้อเอาหญ้าไปนำเด้อ หญ้าไปเลาะเด้อ ไปบุญบ้านโมงนี่แล้ว
แล้วค่ะ
นั่งเด้ออีกจักมื้อเหลืออีก6-7 มื้อ
เงินก็เฮ็ดด้วยร่วมนะ
อื้อหือเด้
เขาอยากไปเรียนรวมเขา
มันหื้อเด้หมอลำเรื่องนะ มันบอกนะ
อืม
อ้าวมันสองคำมันก็คำหนึ่ง
มันบ่ม่วนนั่นแหละ มันเป็นตะไปบ่หั่น
ป๊าป๊า
มันบ่เต็มวงเด้
มันขึ้นสิพร้อมกันฮะ
ก็ว่าได้
เราพอง สามคำเนาะ
อืม
เอาเราพองที่21
สามคำเหรอ
เอาหยัง
สามคำนะสามหมายสามคำเนาะ
บอกมาลูก เอาสิเอาหยัง
มื้อวันที่19มื้ออื่น
หยังบ่ หึ
เออกิน
เอาหยังก็
เออ
นั่นมันก็เป็นสี่เช้าจะเอ็ดผูกหนึ่งผูก
เมื่อวันที่19เนาะ
อืม
วันที่20ที่ของบัตรนั้นนะบอก
อืม ที่เช้า สองคำ อย่าได้จะหาคนน้ำมึง
ก็สิหานอนใช่ไหมคะ
เขาก็สิมวนแน่ไม่ใช่ไหมอืม
มันก็สิบ้านเขาแน่มันโมงแน่
ลงหน่อยๆนะ
คงหน่อย
ทำ20,000นะเนี่ย
แล้วหมุนปลายไปใส่
ระดับมันหา60,000น่ะง่ายเนาะ
ของมันป้ายกับมีใส่ชื่อนางเอกเอกตัวกงนะฮะสามคนสี่คน
หางเครื่องไม่บอก
หมูมือ
แต่เก่าเราไม่ห้างเครื่องแล้วเขายัง
บ่มีไปเบิ่งอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ ปีน่ะบ่มี
ทำมันบ่มีทางเขิง
มันน้อย
จ้างบ่แพง
ถ้านั่นนะมันลำซิ่งดีกว่าเนาะ
อยากม่วนกระจ้างปลาเจอมาคนเดียวละพ่อหรอกเนี่ย
ยังไม่จบจริงว่าไปฟัง
อื้อหือ ดักคนโดนนะบ่ คือมันพี่น้องเบิ่งเออ ตั้ง30,000บ่
20,000บ่20,000ป้าย
20,000เนาะ
ยามเราขับไปเบิ่งโทรศัพท์นะเขาเห็นช่องพอได้แล้วกดตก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 กดกดกด
เอาหยังครับเอาหยัง
เพชรลูก
ป้อนแม่เพิ่น
เอาหยังปลาแดกอันนี้
บ่ได้กินบ่ได้ลูก
ป้อนมัน
เนี่ย
ไข่ก็มีนะทอดไข่ก็มีอ้ำบ่ไข่ก็มีประโยชน์ด้วยลูก ทอดไข่เนาะ เอาคำแพงกิน หมอนี่สิกินข้าวเดี๋ยวเน้นนักๆแต่ยามแลงตอนเที่ยงก็กินอยู่กับอาจารย์
ก็อยู่กับเฮาสามคนน่ะกินเอา
ต้นใดจะน้องบ่จะกินต้นใด
เขาจะเจ้า
บอกกิน
บ่กินบ่กิน
เอาปลาป๋องเสีย
ตอนเช้า
ปลาป้องค่ะ
เพิ่นอยากปลาป๋องจะมากินทอดไข่นะครับ
พอแล้วค่ะ
ฮะกินสินไก่แล้วอ๋อสิกินไก่กินลาบูเด้อมีลาบูบูนั่นนี่ อ่ะกินกินกิน
มันก็นางคือ
เราเห็นได้ไหนอะ ตอนมันกินข้าวตอนจำไม่ได้ตอนเย็น เห็นในทำหน่อยนะ
มีเห็นในเพิ่นหัว เห็นซุปมืองอใส่เบิ่ง
หรือคือพนันผาบักคำ
กับไผ
กับไผ่ กับ เอาห้ามเหือ กับไผ่แล้วไผ่อีก
ยกมาดูของ
แม่บอยู่เมื่อคืนเนี้ย ไผ่เนี่ย เนี่ยอยู่กับไผ่
เดินชาตินอนแล้ว มันก็กุกแล้ว
ชานอนตะเวนนะ
นอนรับเลยยังบูเมื่อพยายามให้ข้อซุปสมองนะมันเช้าแล้วปะผิด แล้วผิดไปข้อสื่อ
เมื่อยับนอนใกล้พักน้อง
ฮะ
ด้วยนำมานอนเลยถึงหัวเรา
อูดอาดอูดอาดโอ้ย เหนื่อยเลย
ไอ้เห็นเขาเขาออกจากปาก
ไม่ กูกูกู
มันจะกัดแขว
กัดแขว
ไอ้บอลนี่ป่ะ
ใครละบ่บ่ลงบ่ลงเว้า หยอกกันน่ะบ่ลงห้อง
เอาอย่าง
บางเทื่อเขาก็เว้ากันอยู่นะ
เอาอย่าง
บ่ละเมอเว้ากันนะคะว่า
แบบว่าคือพันนี่นะอย่าเฮ็ดจักก็นะเฮ้ย เฮ็ดจักก็
โอ้ยถ้าบุคคลว่า ใช่บ่พา อีกแล้ว
เบิดแล้วลูกเบิดแล้วเบิดแล้วมันเบิดแล้วเบิดแล้ว
เอากินปีกลาบูบุไปเลยท่านว่า
เนาะ
ถูกมึงดู
นี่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 
มันถือเสือบ้างไหมอะ ถือบ่
ฮะ
ถือบ่เออกินโลดกินจ้ะพอแล้วมันอิ่มแล้ว
ไม่ถือ จะกิน
อืมอยากกินตัวไหน
จะเอามือยุบใส่ เออ
กินปลาปอง บ่
เอาชิมตะปองหน่อย
พอพอพอ เอาแต่ปลาปองเนี่ยกินไปแล้วล่ะ
ให้เพื่อจะแก้เสือนอนนะมันเหอะ
ไม่เอาไม่นอนกับพ่อมันเลย
เขาก็หนาว
คือแบบ
หนาวเฮ้ยมันหนาว
คือแบบออกมานอนอยู่ห้องเทิงอ่ะคือแบบธรรมดา
เริ่มไข่โอ้ไข่ความหันเสริม ไปลูก
แม่เฒ่าบอกเขาก็นอนที่เขามันฮ้อนก่อน
เนี่ยเดี๋ยวงานกันมาทำตลอด
มันเป็นหมู่น้อง
หืม
แม่
กินหยังกินแกงไหม บ่
แต่พ่อเขาจะหมักไข่ลูกมันนัวเนาะ
ว่าจะจกตีหมอนี่
มันจะนัวแต่ไข่ลูกนะ
ฮะ
กินกับแม่
กินตัวไหนแกงไหมนี่ มันบอกกินขยะ
ใส่ผักคะได้เนี่ย
พอแล้ว บ่แม่น ใจได้ถ้วยเดียวหั้นแหล้วพอดาวเจ็บมากก็ผึกใจเลย
ไปเนี่ยมันยังหอมอุ่นเนาะ
อืม
มันกินแขกขนาดนั้นประคาน
เป็นหยังลูก
สบายหรือเปล่า เออปิ
เออทำไงบ่
เราจะหลักว่าตั้ง
แต่ว่าเอ้ยพาขึ้นเฮือนบ่มีหยังอื่นบ่มีหยัง
เออมันบ่มีขนาดนักร้องก็บ่มีวันนี้
นี่ได้หลักหลอก นี่แต่หลักหลอกมันยังซื้อ
อืม
เสี่ยวแพงเฮา
มีโทรศัพท์ไผ
โอ้ยครับเลย เอามาเอื่อยเร็ว
บ่มี
ย่างไปหาเด้อ มันจะกินน้ำเนี่ยกินน้ำ
ยัง
กินน้ำแม่
แหน่บ่ ขอกินเป็นได้บ่ไปกินน้ำแหน่ได้บ่
หึ ให้อยู่ครบ
มันหลายดอกก็
ไปดีป่าลุง
เอาเปิดได้ดอกมา
ไม่ในเฮือนกันดอกหนึ่ง
พอกันคลิปหน้าเด้อปะลุงสบาย